เอ่อมีอยู่เคสหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เอ่อคนที่ไปแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศนะคะ ที่ประเทศไหนก็ตาม แล้วทีนี้มีแผนมีความคิดว่าจะพาแฟนเนี่ย มาเข้าทะเบียนบ้านจะเอาชื่อแฟนเข้าทะเบียนบ้านทำคลอยี่สิบสองหรือว่าทำอะไรก็ตามนะคะ ที่จะต้องมาติดต่อกับหน่วยงานราชการไทยเนาะ เราอาจจะชะล่าใจนะคะว่า ทะเบียนสมรสของเราอ่ะมันได้รับรองจาก มณฑลรัฐหรือว่าหน่วยงาน นั้นๆแล้วหน่วยหน่วยงานของประเทศนั้นๆแล้วนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันเอามาใช้ที่ประเทศไทยได้เพราะว่ายังไงเขาเขตอำเภอของเขาเนี่ยก็สแตมป์ให้แล้วใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้ค่ะ คือ ถ้าจะเอามาทำธุรกรรมอะไรก็ตามที่ประเทศไทยอ่ะจะต้องผ่านสถานทูตก่อน สถานทูตไทย นะคะ ที่ประเทศนั้นๆก่อน อืม อย่างเช่น สมมติว่าเราแต่งงานที่อเมริกาจดทะเบียนสมรสที่อเมริกา แล้วเราอยากจะเอาชื่อแฟนเนี่ยมามาเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยอย่างเงี้ย เราแต่งงานที่ลอสแองเจลิสแล้วก็ไปที่สถานทูตลอสแองเจลิสนะคะให้เขาประทับตาทะเบียนสมรสให้ให้เขารับรองให้ มันก็จะได้มาอันนั้น ต้องมีนะคะ ต้องมีตราประทับสถานทูตเท่านั้นถึงจะเอามาทำธุรกรรมที่ประเทศไทยได้ หลังจากที่ได้ตราประทับสถานทูตแล้วเนี่ย เราก็เอาไปแปล เอาไปแปล แล้วก็เอาไปยื่นกงสุล ยื่นยื่นกงสุลเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ที่เขตอำเภอได้ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ ทุกครั้งที่ชาวต่างชาตินะคะจะมาทำธุรกรรมหรือว่าจะทำ ติดต่องานทะเบียนอะไรเงี้ยกับประเทศไทยนะคะ ที่มันเป็นทะเบียนราษฎร์อ่ะเขาจะต้องรับรองพาสปอร์ตมาพร้อมด้วยค่ะ อย่างเช่นจะเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านอย่างเงี้ยจะรับรองแค่ทะเบียนสมรสไม่ได้ต้องรับรอง พาสปอร์ตของเขาด้วย ก็คือเอาพาสปอร์ตตัวจริงอะค่ะไปให้สถานทูตรับรองให้สถานทูตก็จะ อาออกสำเนาพาสปอร์ตมาให้ ซึ่งเอามาใช้คู่กัน ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็เอามาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็ยื่นกงสุลแล้วก็เอาไปใช้ที่เขตอำเภอได้ ขั้นตอนมันก็จะประมาณนี้ เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วคือไปแต่งงานมาได้ทะเบียนสมรสมา แล้วก็จะเอามาทำ ธุรกรรมอะไรเงี้ยที่ประเทศไทย แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปสแตมป์ที่สถานทูต อันนี้ก็คือเสียเวลามาก ตอนนี้เขาอยู่ไทยแล้วเขาก็ต้องกลับไปอีกอะไรเงี้ย เราเห็นหลายเคสมากเลยค่ะ ที่จะต้องกลับไปทำอีก เพราะว่ามันมันเป็นเอกสารทะเบียนราษฎร์มันให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ เราต้องไปทำเอง แล้วก็จะ